จุ๊ดจู๋พยากรณ์รวดเร็ว กระชับ ฉับไว จริงใจ ไม่หลอกลวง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 
มารับฟังข้อมูลจัดอันดับฝนตกหนักอันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่ห้ากันค่ะวันนี้มีฝนตกหนักพื้นที่บ้านท่านอำเภอท่านหรือไม่พื้นที่เฝ้าระวังฝนตกทั้งหมดสิบสองอำเภอไปติดตามข้อมูลกันค่ะแต่ก่อนจะไปฟังข้อมูลจัดอันดับฝนตกหนักมารับฟังข้อมูลสถานการณ์ภาพรวมฟ้าฝนของประเทศไทยกันก่อนค่ะแจ้งเตือนปัจจัยฝนตกหนักในช่วงนี้ค่ะเหลือเวลาอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะครั้งนี้บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มค่ะระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ใดบ้างแจ้งเตือนตั้งแต่วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนในวันพรุ่งนี้ยี่สิบพฤศจิกายนจนถึงสองธันวาคมค่ะฝนตกหนักตกแช่ตกนานระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันด้วยจะมีพื้นที่ใดเตรียมรับมรสุมไปติดตามข้อมูลในข้อมูลจัดอันดับฝนตกหนักกันได้เลยค่ะสำหรับลมหนาวเข้ามาเยือนแล้วนะคะหนาวจนถึงวันที่เท่าไหร่บ้างตอนกลางวันจะร้อนๆนั่นเองนะคะช่วงที่หนาวสุดจะเป็นช่วงธันวาถึงมกราค่ะเตรียมรับมืออากาศแปรปรวนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทั้งฝนทั้งหนาวเลยทีเดียวค่ะสำหรับข้อมูลพายุทิศทางปัจจุบันของพายุหมานหยี่นะคะจะเป็นอย่างไรไปติดตามข้อมูลในคลิปนี้กันเลยค่ะและต่อจากนี้มาพบกับข้อมูลจัดอันดับจะเป็นจังหวัดท่านอำเภอท่านบ้านท่านหรือไม่ที่มีฝนตกหนักที่สุดไปติดตามข้อมูลจากการรายงานของเราได้เลยค่ะเตือนฝนถล่มในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้แจ้งเตือนในวันนี้ฝนตกหนัก สิบสอง อำเภอค่ะหนักที่สุดจะเป็นอำเภอท่านหรือไม่เวลาใดบ้างไปฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะฝนตกหนักอันดับที่หนึ่งในวันนี้วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนหนักสุดในภาคใต้และยังคงมีฝนตกเล็กน้อยโปรยปลายบริเวณภาคเหนือภาคเหนือฝั่งตะวันตกภาคกลางฝั่งตะวันตกแล้วก็ภาคอีสานในบางแห่งด้วยค่ะซึ่งจะเป็นฝนเล็กน้อยพอกวนใจพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็เกษตรกรชาวนาที่ตากข้าวนะคะเตรียมรับมือเช็คสภาพอากาศดีๆค่ะเพื่อป้องกันความเสียหายของผลผลิตทางการเกษตรด้วยค่ะจะเริ่มมีฝนโปรยปลายเล็กน้อยตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไปจนถึงห้าโมงเย็นหนักเบาสลับกันไปของวันนี้ปริมาณน้ำฝนสูงสุดที่วัดได้อยู่ที่แปดมิลลิเมตรนั่นเองค่ะภาคที่ตกหนักที่สุดจะเป็นภาคใต้ตอนล่างตกหนักที่สุดนะคะในอันดับที่หนึ่งจะเป็นฝนระดับปานกลางนะคะตกหนักที่สุดอันดับที่หนึ่งเป็นฝนระดับปานกลางย้ำอีกครั้งนะคะไล่ตั้งแต่จังหวัดนราธิวาสค่ะตกหนักครอบคลุมอยู่สองอำเภอที่อำเภอจะแนะอำเภอสุขิรินถือว่ามีฝนตกเล็กน้อยครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดนราธิวาสกันเลยทีเดียวนะคะจะมีตกหนักสุดแค่ที่อำเภอจะแนะแล้วก็อำเภอสุขิรินค่ะไปดูต่อที่จังหวัดปัตตานีค่ะแล้วก็ยะลาสงขลาพัทลุงนะคะนครศรีธรรมราชเลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าเป็นฝนเล็กน้อยนะคะตกทั่วทั้งจังหวัดกันเลยทีเดียวค่ะไปดูต่อที่ภาคเหนือค่ะมีฝนโปรยปลายเล็กน้อยในจังหวัดลำปางนะคะบริเวณอำเภอแม่เมาะอำเภอเมืองลำปางแล้วก็อำเภอแจ้ห่มนั่นเองค่ะแล้วก็มีฝนโปรยปลายเช่นกันบริเวณที่จังหวัดแพร่นะคะอำเภอลองแล้วก็จังหวัดน่านที่อำเภอนาน้อยจังหวัดเชียงใหม่บริเวณอำเภอจอมทองแล้วก็อำเภอฮอดค่ะไปดูต่อที่จังหวัดตากค่ะมีฝนเล็กน้อยเช่นกันนะคะโปรยปลายและอาจจะมีเมฆเป็นส่วนมากบริเวณอำเภออุ้มผางอำเภอสามเงาอำเภอบ้านตากนะคะแล้วก็ไปดูต่อที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะมีฝนเล็กน้อยบริเวณอำเภอคลองลานและอำเภอปางศิลาทองไปดูต่อที่อุทัยธานีค่ะมีฝนโปรยปลายเล็กน้อยบริเวณอำเภอบ้านไร่อำเภอห้วยคดอำเภอลานสักแล้วก็เพชรบูรณ์นะคะที่อำเภอหล่มสักแล้วก็อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะถือว่าเป็นฝนโปรยปลายเล็กน้อยพอกวนใจพ่อค้าแม่ค้าเนาะแล้วก็ ชาวเกษตรกรด้วยนั่นเองไปดูต่อที่ภาคอีสานค่ะก็มีฝนเล็กน้อยโปรยปลายเช่นกันอาจจะมีเมฆเป็นส่วนมากพอได้ตื่นเต้นนะคะพ่อค้าแม่ค้าจะเก็บของแหล่ไม่เก็บของแหล่เนาะขายของอยู่ดีๆนะคะไล่ตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะในอำเภอโขงเจียมอำเภอสว่างวีระวงศ์ค่ะบริเวณอำเภอพิบูลมังสาหารอำเภอวารินชำราบและก็อำเภอเขื่องในค่ะไปดูต่อที่ศรีสะเกษค่ะบริเวณอำเภอกันทรลักษณ์อำเภออุทุมพรพิสัยค่ะอำเภอเมืองศรีสะเกษอำเภอเมืองจันทร์อำเภอบึงบูรอำเภอศรีสุวรรณอำเภอราศีใสค่ะจะเป็นฝนเล็กน้อยแล้วก็มีอาจจะมีเมฆเป็นส่วนมากหรืออาจจะไม่มีฝนนะคะอาจจะมีเมฆเป็นส่วนมากนั่นเองไปดูต่อที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะบริเวณอำเภอรัตนบุรีอำเภอโนนนารายอำเภอสนมอำเภอท่าตูมอำเภอสังขละค่ะไปดูต่อที่บุรีรัมย์นะคะก็จะมีโปรยปลายเล็กน้อยบริเวณอำเภอลำปลายมาศอำเภอชำนิอำเภอหนองหงส์ค่ะนครราชสีมาค่ะที่อำเภอชุมพวงอำเภอคงอำเภอบ้านเหลื่อมและที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะที่บริเวณอำเภอสุวรรณภูมิอำเภอเกษตรวิสัยอำเภอจตุพักษ์พิมานอำเภอเมืองร้อยเอ็ดอำเภอศรีสมเด็จไปดูต่อที่มหาสารคามค่ะมีฝนเล็กน้อยบริเวณอำเภอบรบืออำเภอนาเชือกอำเภอกุดรังและที่สกลนครค่ะบริเวณอำเภอนิคมน้ำอูนอำเภอวาริชภูมิและที่อุดรธานีค่ะบริเวณอำเภอวังสามหมออำเภอชัยวานไปต่อที่จังหวัดเลยค่ะมีฝนโปรยปลายเล็กน้อยเช่นกันค่ะบริเวณอำเภอภูหลวงอำเภอภูกระดึงแล้วก็ที่ขอนแก่นค่ะโปรยปลายเล็กน้อยบริเวณอำเภอภูผาม่านแล้วก็ที่ชัยภูมิบริเวณอำเภอคลองสานนั่นเองค่ะถือว่าเป็นฝนเล็กน้อยโปรยปลายหรืออาจจะไม่มีฝนเลยถือว่าไม่ได้ตกทั่วทั้งพื้นที่ทั่วทั้งอำเภอนะคะอาจจะมีครึ้มๆบ้างนั่นเองไปดูต่อที่ภาคใต้นะคะก็ต้องแจ้งเตือนภาคใต้ย้ำเลยว่าภาคใต้นะคะจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ตอนกลางถึงภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สอง ธันวาคมนะคะภาคใต้ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเนื่องจากฝนตกสะสมในไม่กี่วันค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวประมาณเป็นพันสองพันมิลลิเมตรนะคะค่อนข้างจะถือว่าหนักเลยทีเดียวต้องจับตากันให้ดีนะคะและจับตากันให้ดีค่ะมีหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะจะสามารถพัฒนาเป็นพายุได้หรือไม่ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงห้า ธันวาคมนะคะ หนึ่งถึงห้า ธันวาคมมีโอกาสจะพาดผ่านทางภาคใต้ได้หรือไม่ก็ต้องติดตามข้อมูลกันอีกครั้งติดตามการอัปเดตได้ทุกวันผ่านทางช่องจุ๊จูพยากรณ์ผ่านทางช่องนี้ได้เลยนะคะและนี่คือข้อมูลประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะไปตามกันต่อค่ะสถานการณ์ฟ้าฝนวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะอันดับที่หนึ่งค่ะก็เป็นมรสุมในส่วนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยย้ำนะคะว่าเป็นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยต้องระวังพิเศษตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปนะคะโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนั่นเองค่ะสำหรับวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้จะมีฝนโปรยปลายตั้งแต่ช่วงเช้านะคะของวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะช่วงเช้าเป็นต้นไป เก้าโมงเช้าก็จะมีฝนเริ่มหนักนะคะช่วงบ่ายๆนะคะจะมีฝนตั้งแต่ช่วงเช้า เก้าโมงจนถึงช่วงบ่ายจะเริ่มหนักขึ้นนั่นเองแล้วก็หนักเบาสลับกันไปตกแทบทั้งวันอย่างที่บอกค่ะเสี่ยงน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากกันด้วยนะคะเนื่องจากฝนตกแช่หลายชั่วโมงและในเวลาเดียวกันนะคะยังคงมีฝนตกเล็กน้อยบริเวณทางภาคเหนือด้วยนะคะเป็นฝนเล็กน้อยโปรยปลายในช่วงของตอนบ่ายเช่นกันสำหรับภาคใต้จะมีฝนตกหนักที่สุดนะคะหนักที่สุดย้ำเลยหนักที่สุดจะเป็นช่วงเที่ยงคืนเป็นต้นไปวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สอง ธันวาคมนะคะภาคใต้ก็จะมีฝนเตรียมรับมือกันให้ดียังมีเวลาเตรียมรับมือกันอีกนะคะท่านสามารถเตรียมรับมือในการ เตรียมวางแผนในการขนของขึ้นที่สูงได้เลยมาติดตามข้อมูลกันนะคะจังหวัดใดอำเภอใดบ้างและตั้งแต่ตกหนักสุดค่ะในจังหวัดสงขลานะคะได้แก่อำเภอสทิงพระอำเภอเมืองสงขลานะคะอำเภอควนเนียงอำเภอบางกล่ำอำเภอนาหม่อมอำเภอจะนะอำเภอนาทวีอำเภอหาดใหญ่อำเภอรัตนภูมิอำเภอเทพาอำเภอสะบ้าย้อยก็ถือว่ามีฝนตกทั่วทั้งจังหวัดสงขลานั่นเองนะคะแต่ก็จะเป็นพื้นที่ที่กล่าวมาก็จะมีตกหนักที่สุดค่ะสำหรับภาคใต้ตอนล่างนะคะตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปจนถึงนราธิวาสก็จะเป็นฝนเล็กน้อยโปรยปลายสลับกันไปนะคะจะเป็นช่วงมรสุมของภาคใต้ให้เฝ้าระวังเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนเป็นต้นไปแล้วก็ติดตามข้อมูลกันให้ดีนะคะสำหรับท่านที่ออกเรือนะคะเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งบริเวณที่มีคลื่นลมแรงนั่นเองเพราะว่าค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวค่ะอัปเดตข้อมูลนะคะเส้นทางพายุไต้ฝุ่นหมันหยี่นะคะมีเส้นทางศูนย์กลางบริเวณทะเลจีนใต้ตอนนี้อยู่ทะเลจีนใต้นะคะคาดว่าจะเคลื่อนเข้าสู่เกาะไหหลำประเทศจีนนะคะท่านใดที่เดินทางเข้าสู่ประเทศจีนก็ขอให้ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนการเดินทางนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดชื่นชอบคลิปของเราฝากท่านกดเม้นต์กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตสำหรับวันนี้ต้องลาแล้วอย่าลืมติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าอัปเดตทันเหตุการณ์ที่
จุดจูพยากรณ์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 